ครับผมครับสวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องเลี้ยงหนูทุกปัญหามีคำตอบครับ มื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องสถานที่การเลี้ยงหนูครับ สำหรับมือใหม่ครับกำลังเริ่มอยากเลี้ยงหนู แต่ว่าสถานที่สิเป็นแบบใดเฮ็ดแบบใดมีโรงเรือนหรือว่าบ่มีโรงเรือน เลี้ยงกลางแจ้งสิเลี้ยงได้บ่นี่ครับ มื้อนี้มาเว้าเรื่องหัวข้อนี้ครับ ผมเลี้ยงอยู่กลางแจ้งครับผมนี่ สถานที่ผมมีแบบนี้ครับ ผมก็เลยต้องเลี้ยงอยู่กลางแจ้งเลี้ยงอยู่ใต้ร่มไม้ครับ นี่ครับใต้ร่มบักมี่ใต้ร่มบักม่วง แต่ก็เลี้ยงได้ครับ แต่ว่าเราก็อย่าให้มันถูกแดดครับ อย่าให้มันถูกแดดหลายครับต้องมีร่มแหน่นี่ครับต้องมีร่ม ถ้าถูกแดดหลายมันก็ร้อนตายครับ เป็นฮีตสโตรกตายได้เลยครับหนูเราก็อย่าให้มันถูกแดดหลายครับ อยู่ในร่มครับ นี่ครับ ผมเลี้ยงอยู่ในร่มครับ ผมมีพื้นที่แบบนี้ครับ ผมก็ใส่ไปแบบนี้เลยครับ ประหยัดต้นทุนได้ครับ นี่ครับฝาผมก็เฮ็ดแผ่นเรียบ ตัดแผ่นเรียบเฮ็ดเองครับ แต่คันท่านใดอยากเฮ็ดโรงเรือนก็เฮ็ดแนะนำเฮ็ดโรงเรือนดีกว่าครับ เพราะว่าหน้าฝนมันก็สิได้สบายครับ หน้าฝนมันก็สิสบายเฮ็ดโรงเรือนบ่ต้องมาพะวงเรื่องแดดเรื่องฝนครับ แนะนำเฮ็ดโรงเรือนดีกว่าครับ แต่กับสำหรับท่านใดที่บ่มีงบหรือว่าอยากเลี้ยงเลยใจร้อนเราก็เลี้ยงใส่กลางแจ้งไปเลยครับ นี่ครับ เลี้ยงใส่กลางแจ้งไปก่อนครับ นี่ครับคือผมผมก็เลี้ยงกลางแจ้งครับ นี่ครับใต้ร่มไม้ครับยามมื้อวันผมก็เปิดฝาไว้ให้ครับ เปิดฝาไว้ให้ครับ เพราะว่าบ้านผมบ่มีแมวครับ มีแต่หมานี่ครับ แมวเข้ามาบ่ได้ครับ บ้านผมเลี้ยงหมา แมวเข้ามาบ่ได้ครับ ผมเปิดฝาไว้ให้ยามมื้อวันคันหน้าร้อนเราก็เปิดฝาไว้ให้นิดนึงครับ แต่คันเป็นหน้าฝนเปิดฝาบ่ได้ครับ นี่ครับ ผมเลี้ยงใต้ร่มไม้ครับร่มรื่นเลยครับ ผมผมบอกเลยว่าร่มรื่นออกลูกดีครับ นี่คือสำหรับคนทุนน้อยครับ แต่ว่าก็แนะนำเป็นโรงเรือนจะดีกว่าครับคันมีงบหลายเรามีงบหลายแล้วเราลงทุนไปเลยครับเฮ็ดโรงเรือน นี่ครับ ผมมีสถานที่แบบนี้ผมก็ใส่ไปตามพื้นที่เลยครับ นี่ครับหญ้าหวานหญ้าหวานปลูกไว้ให้หนูครับ เป็นดงเลยครับหญ้าหวาน นี่ครับร่มรื่น ร่มรื่นครับ มาเบิ่งฝาบัดนี้ครับ ฝานี่ผมก็ใช้ฝาสมาร์ทบอร์ดครับ สมาร์ทบอร์ด สี่มิล ผมใส่สี่มิล แต่มันก็บางอยู่ครับ สี่มิลนี่ แต่ว่าผมใส่ซี่ไล่ติดทั้งใต้ครับ ให้มันแข็ง ให้มันแข็งครับ แล้วเวลาเราตัดฝา เราก็ต้องตัดให้มันเลยบ่อออกมาครับ ขอบบ่อออกมาจากประมาณ ยี่สิบสามสิบเซนครับ ให้มันเลยออกมา ผมตัดให้มันเลยออกมาครับ บ่อ นี่ ให้มันเลยขอบบ่อออกมาครับ มันสิกันฝนได้ครับ อย่าให้มันตัดพอดีคือจั่งเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ในโรงเรือนครับ ของเราบ่มีโรงเรือน เราก็ต้องตัดบ่อ ตัดฝาบ่อให้มัน เลยออกมาครับ นี่ครับ ให้มันเลยออกมานิดนึงครับ นี่ ผมสิตัดแบบนี้ครับ ให้มันเลยออกมากันฝนได้ครับ ทีนี้มาเบิ่งในบ่อครับ ในบ่อก็ผมจะเฮ็ดแบบเรียบเลยครับ ปูปูนหมดเลยครับนี่ ปูปูนหมดเลยครับ บ่ให้ฝนเข้าได้เลยครับ เพราะว่าผมอยู่ทางนอกครับ เป็นกลางแจ้ง ถามว่าอากาศเข้าหม้องใดครับ อากาศเข้าก็คือช่องนี้ครับ ช่องซีไลที่ผม เอามาลองกับบ่อไว้นี่ครับ มันจะมีช่องลมอยู่นิดนึงครับ ผ่านได้ แต่ยามเว้นผมก็สิเปิดไว้ให้หนู ให้อากาศเข้าครับ แต่เราก็มี มีตัวนี้อยู่แล้วครับ ช่องลมตัวนี้ นี่ครับ มีช่องลมอยู่นิดนึงนี่ครับ เป็นช่องลมตัวนี้ครับ ช่องลม ช่องลมซีไล่นี่ครับ นี่ครับ มีช่องลมอยู่นิดนึง แต่ยามเว้นผมจะเปิดไว้ครับ นี่ครับ ร่มรื่นครับ เรามีทุนหน่อยเราก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับ บ่ต้องลงทุนหลายครับ สำหรับมือใหม่ครับ พะวงครับ อยากเลี้ยงเห็นแต่เขาเจ้ามีโรงเรือน โอ้ ซั่วสิหาเงินมาเฮ็ดได้ครับ หมดอย่างน้อยน้อยต้องใช้เงินหลักหมื่นครับ หลักหมื่นแล้วก็บ่แม่นหมื่นสองหมื่นเดะครับเฮ็ดโรงเรือน นี่ครับ พอเราเลี้ยงไปสักพักเราขายหนูได้ เราเริ่มขยาย มันไปได้ มันไปต่อได้เลี้ยงหนู เราก็เฮ็ดโรงเรือนต่อเลยครับ เราเฮ็ดโรงเรือนต่อ คันเราคิดว่าเราบ่ไหว เราบ่มัก เราก็เลิกได้ครับ เพราะว่าเราบ่ทันได้เฮ็ดโรงเรือนนี่ครับ ผมเลี้ยงแบบง่ายง่ายเลยครับ สบาย ร่มรื่นพร้อมครับ นี่ครับ หนูก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่าก็อย่าให้แดดแบบแดดแบบนี้เลยครับ ให้มีร่ม ให้มีร่ม ให้อยู่ใต้ร่มครับ นี่ครับ หนูก็อยู่ได้ อยู่ได้ครับ นี่ก็ปลูกหญ้าไว้ให้หนูครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ฝากไว้สำหรับมือใหม่ครับ คนกำลังคิดอยากเลี้ยงครับ กำลังคิดยากกับโรงเรือนอยู่ ว่าบ่ต้องคิดยากครับ นี่ครับ ใส่ใต้ร่มขี้เหล็กเลยครับนี่ ใต้ร่มบักม่วงยายไปเลยครับ มีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้แหละครับ ว่าแต่ใจเรารักครับ บ่มีหยังมาขันเราได้ดอก เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมสำหรับมือใหม่ครับ พ้อกันคลิปหน้าว่าผมสิมีสาระความรู้อิหยังมาฝากอีกครับ ฝากติดตามผมนะครับผม เฟสบุ๊ค หนูนาดอนอุดม จำหน่ายอุปกรณ์ครบวงจร ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าแปด ศูนย์สองเจ็ดห้า ครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ครับผมสวัสดีครับครับพ้อกันคลิปหน้าครับ